ซื้อพี่ซื้อไปเท่าไหร่กี่บาทคะ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทเป็นเงิน
อ่าเก้าแสนฝ่า
อืม
เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน
ค่ะแล้วพี่ยังไม่กลับเลยพี่มารอทำอะไรคะ
รอถ้ามันขึ้นเราก็ขายได้เลย
นี่รอคือรอรอรอ
รอให้ขึ้นจากราคาที่เราซื้ออะค่ะ
อืม
ถ้าเรามีกำไรเราก็ขาย
ค่ะรอถึงกี่โมงคะ
ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
ค่ะพี่คะสำหรับวันนี้มาทำอะไรคะ
เรามาซื้อค่ะ
มาซื้อหรือมาขายทองคะ
มาซื้อค่ะ
ซื้อแล้วก็ขายเหรอคะ
ใช่ค่ะซื้อแล้วรอรอเวลาถ้ามันขึ้นเราก็ขาย
อืม
เอ่อถ้ามันลงเราก็ไม่ขาย
ค่ะ
เราก็กลับ <laughs> ตอนเย็นๆนะคะ
หนูเห็นพี่มารอตั้งแต่กี่โมงนะตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมกี่โมง
สิบโมงค่ะ
ซื้อพี่ซื้อไปเท่าไหร่กี่บาทคะ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทเป็นเงิน
อ่าเก้าแสนฝ่า
อืม
เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน
ค่ะแล้วพี่ยังไม่กลับเลยพี่มารอทำอะไรคะ
รอถ้ามันขึ้นเราก็ขายได้เลย
นี่รอคือรอรอรอ
รอให้ขึ้นจากราคาที่เราซื้ออะค่ะ
อืม
ถ้าเรามีกำไรเราก็ขาย
ค่ะรอถึงกี่โมงคะ
ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
แล้วก็จะขายเลยทันทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วถ้าสมมติเรารออยู่ราคาเกิดลงอย่างนี้ทำไงพี่
เราก็ถือทองกลับบ้านดิคะก็ยังไม่ขาย
ไม่ขายใช่ไหมตื่นเต้นไหมคะระหว่างช่วงรอ
ค่ะ อ๋อไม่ตื่นเต้นนะคะ
อืม
คุ้นเคยแล้วชิน
ค่ะแบบหมายความว่าทำมานานแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อก็ซื้อขายเรื่อยๆแหละค่ะ
อืม
ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะพี่ทำมาก่อนหน้านี้ทุกวันหรือว่าทำมาช่วงสถานการณ์ช่วง
อ๋อช่วงสถานการณ์ที่มันดีดเท่านั้นเองค่ะถ้าไม่ดีดเราก็จะไม่ทำ
อืม มากี่วันแล้วคะเนี่ย
โอ้เพิ่งมาวันนี้เองพอดีดตั้งหลายวันแล้วป้าเพิ่งมา
อ๋อค่ะ
<laughs> เพราะมันอยู่ไกลแล้วตอนหลังมันอยู่ไกลแล้วก็เลย
รอขาย อืม
อืมไม่ค่อยได้มา
แล้ว
เดี๋ยวบางทีมันนี้นัดเพื่อนเพื่อนเขาเล่นอยู่หัวเซียงเฮงทีก็เลยมาซื้อตรงนี้แต่ซื้อกับน้องเขาประจำ
อืม เออทำไมถึงต้องมาที่เยาวราชคะ
ค่ะ
ทำไมถึงต้องมาที่ร้านนี้ร้านเยาวราชแถวนี้
อ๋อเราเคยซื้อกับเขาขายกับเขาอะค่ะ
ซื้อขายจากร้านนี้มาใช่ไหม
ค่ะ
นานไหมคะกี่ปีแล้ว
ก็หลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว
อืม
อืมก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะเดิมทีนี่เดินท มาจากพระรามพระรามสองเลยเหรอ
ใช่ ๆ เดิมทีสมัยก่อนพี่อยู่คลองถม ค้าขายอยู่คลองถม ก็เดินไปเดินมาได้
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ตอนนี้มาอยู่ไกลแล้วไปกลับมาก็ไม่ทัน <chuckles> เวลา
อืมเลยนั่งเฝ้ากันอย่างนี้เลย
ค่ะ ก็เลยนั่งรอมัน มันขึ้นก็ขาย
อ๋อ
อืม
ช่วงระหว่างที่รอพี่ทำอะไร
ก็ไปทานข้าวมั่ง ไปดูนู่นดูนี่ แล้วก็กลับมา ท นั่งรอ
อ๋อเบื่อไหมครับพี่ทั้งวันเห็นรอนานแล้ว
ไม่ ไม่เบื่อค่ะ เพราะไม่ได้มาทุกวันนะคะ
อืม อืม
อืม
ถ้าแค่วันนี้คิดคร่าวๆเนี่ยถ้าทองขึ้นเราวันนี้เราจะได้กำไรกลับบ้านเท่าไหร่
ก็ไม่แน่หรอกค่ะ บางทีไม่กำไรก็ขายไปไม่ถือทองกลับ อืม ก็แล้วแต่
อืม คาดคาดว่าได้กำไรเยอะไหมวันนี้
โอ๊ย คง ไม่ดีดเท่าไรนะวันเนี้ยมองดูอะนะ
อ๋อ
อืม ถ้า ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีด ไหม เพราะเราก็อ่านมันไม่ออก ก็นั่งรอไปงั้นแหละ
อืม
ก็ถ้าไม่เอากลับไปกลับมาก็ไม่ทัน
อ๋อ
เวลามันขึ้นลงเร็ว
ค่ะสำหรับสถานการณ์อย่างเงี้ยมีหลายคนที่ทำในลักษณะแบบเนี้ยค่ะพี่ตรงนี้พี่อยากฝากบอกอะไรหรืออยากให้คำแนะนำอะไรบ้างไหมคะสำหรับการดำเนินการแบบนี้
ก็ ก็ไม่มีอะไรอะ ก็ ป ขึ้นอยู่กับตัวเราอะ
อืม
เราจะซื้อหรือเราจะขายขึ้นอยู่ที่ตัวเรา เราพอใจที่ในราคาเท่าไร
อืม
คือไม่ขาดทุนได้มากได้น้อยก็โอเคอะ
อืม
อืม เราไม่โลภอะ <laughs> แล้วแต่ ค่ะ